ว่าพวกหนูย้ายวันนี้เลยกับตอนคืนกับเขาทำไมโอเคยที่ได้แล้วตอนแอร์บอลแล้วกับตอนเชนด้าก็สิ่งทีไกับอม โอเคการอาอนะออฟแพคไปก่อนเอาเป็นออฟเพื่อสตาร์ทธรรมดา อันนี้ก็ปกตินะาปกติเอช็อดีก่ือเไม่ออกนะไม่ออเลยครับครึมด้วยครับเท่าไหร่ครับีจุดเจ็แล้ถ้าเียวเหครับ XR 904 taxi entered runway alpha. Then track line over one five with one five zero six knots.

Right, in the middle, needs to go. right here to ก็น้นำดีกลยาำเนรีแน็ได้เลยแน็เห็นไหมเ็นไหมเอาให้เขาบอกว่าเเปีนักรเขี

Finish 1020 Vicamera 904 from one 15 904 taxi. Mike Sierra 904 Taxi enter Runway Alpha Banche Line Runway 15 is 1506 North. 104 with 1508 no sooner 1-5 can take off <laughs>